พี่ป๊อปกินเยอะๆนะคะ มายทำเองเลย
ขอบคุณครับ
นี่มายแกจะตักกับข้าวให้คนอื่นแกก็ต้องใช้ช้อนกลางสิ
อ๋อแม่ ทำอะไรคะเนี่ย
เนี่ยมันเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานบนโต๊ะอาหาร ป๊อปนี่ลูกกินเยอะๆนะ
เอ้า แต่ แม่ก็ใช้ช้อนตัวเองตักให้พี่ป๊อปเหมือนกันนะคะ
ป๊อปมันเป็นลูกชายฉัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะงั้นแล้วก็ฉันจะตักยังไงให้ลูกชายฉันก็ได้ แต่แกน่ะมันเป็นแค่คนนอกปะ
แต่
เฮ้ยมาย แม่พี่ก็พูดถูกแล้ว พี่กับแม่เนี่ยเป็นคนครอบครัวเดียวกัน จะทำอะไรก็ได้ ส่วนมายเป็นคนนอก งั้นมายก็ควรทำในสิ่งที่คนนอกก็ควรทำ
อ๋อ ได้ค่ะคุณป้า ในเมื่อมาเป็นคนนอก ไหนๆอาหารนี่มายก็เป็นคนทำเองอยู่แล้ว
เฮ้ย ป๊อปดูสิมายมันตักไก่ไปกินคนเดียวอ่ะลูก
อะไรครับแม่มายเขาเป็นคนนอกเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอกแม่ แต่ตอนนี้เหลือแค่ฟักอย่างเดียวเลยครับแม่ เรากินส่วนนี้ได้ไหมหรือว่าถ้ากินไม่ได้แม่ไปทอดไข่ดาวก็ได้นะครับ
กลับมาแล้วค่ะ พี่ป๊อปวันนี้ มายไปช้อปปิ้งมาได้ของถูกใจเต็มเลยแหละนี่ ดูนี่สิสวยไหมมายเห็นปุ๊บนะถูกใจสุดๆเลยอะ
สวยมากเลยนะมายเหมาะกับมายมากเลยอ่ะ
นี่ยังไม่พอแค่นี้นะมายอะไปเดินเจอต้มหูคู่นี้แล้วมายก็ใส่เลยเข้ากับสีชุดกับกระเป๋ามายพอดีเลยเห็นไหม
สวยมากเลย
นี่ พอมีเงินมาหน่อยน่ะก็ไปซื้อของใช้ส่วนตัวหมดเลยนะ แกนี่มันใช้เงินฟุ่มเฟือยจริงๆทำไมไม่รู้จักเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัวบ้างไหม รู้ทั้งรู้ว่าเงินผัวตัวเองเนี่ยจะต้องไว้ใช้ซื้อของเข้าบ้านแทนที่จะรู้จักเก็บเงินตัวเองไว้บ้างอ่ะ
แต่ของพวกนี้เนี่ย มายใช้เงินมายซื้อนะคะไม่ใช่เงินของพี่ป๊อปซะหน่อย
เอ้า ทำไมแกต้องมานั่งแยกด้วยว่าเงินแกเงินป๊อปนะฮะ ในเมื่อพวกแกสองคนอ่ะเป็นผัวเมียกันแล้วนะไมค์ส่วนแกเองน่ะหาเงินได้แล้วแทนที่จะไว้ใช้จ่ายในครอบครัวหรือไม่งั้นก็ซื้อของเข้าบ้านบ้างอ่ะ
ป้าคะ มายเป็นคนนอกนะคะทำไมมายจะต้องเอาเงินที่มายหามาเนี่ยไปซื้อของใช้ให้ป้าใช้ด้วยล่ะคะ ป้าต่างหากอะที่เป็นครอบครัวของพี่ป๊อป ป้าไม่เอาเงินของป้าไปช่วยซื้อของใช้ให้พี่ป๊อปเองเหรอคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมายสักหน่อย
เอาเฮ้ยเฮ้ยยายไม้นางไม้นี่แกกล้ายอกย้อนฉันเหรอเป็นไงป๊อปแกเห็นเมียแกไหมนี่แม่กำลังสอนมันอยู่นะมันกล้ายอกย้อนแม่ได้ยังไง
แม่ มาเขาก็พูดถูกอะนี่ก็มาเขาเป็นคนนอกเนี่ยครับ
แต่นี่มัน
แม่ มาเป็นคนนอกและเงินที่เขาหามาก็เป็นเงินของเขา เขาอยากจะได้หรืออยากจะใช้อะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะแม่ แล้วก็เรื่องที่มายพูดเนี่ย ผมว่าก็ถูกนะครับ เพราะว่าแม่เองเนี่ยก็ช่วยผมหาเงินเข้าบ้านไม่ได้เลย
นี่ป๊อปฉันแก่แล้วนะจะให้ฉันไปหาเงินมาจากไหน
แม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ยิ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาเงินมายมาเลยนะครับเพราะยังไงมายเขาก็เป็นคนนอกอยู่ดี
อ้าว แล้วนี่พวกแกจะไปไหน
อ๋อไปบ้านพ่อแม่มายอะค่ะ
อะไรนะ ไปบ้านพ่อแม่แก แล้วทำไมต้องขนของไปเยอะขนาดนี้ฮะแกกะจะย้ายบ้านเลยหรือไง
ใช่ค่ะมายกะว่าจะย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่มายค่ะ
อะไรนะ ไปอยู่กับพ่อแม่แก นี่แกแต่งงานกับลูกชายฉันนะไมายแกจะย้ายออกจากบ้านผัวเพื่อกลับไปอยู่กับพ่อแม่แกเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิคะคุณป้า มายเนี่ยตัดสินใจแล้ว ว่ามายจะแยกกันอยู่กับพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปเขาก็โอเคแล้วด้วยมายก็เลยกะว่าจะย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่มายไงคะ
อะไรนะแยกกันอยู่
ใช่ครับแม่ มายเนี่ยเขาเป็นคนนอกจะมาอยู่บ้านเรานานๆเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีเอาอะครับผมก็เลยว่าจะไปส่งมายที่บ้านพ่อแม่เขานะครับแม่
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยฮะพวกแกทำบ้าอะไรกัน ทำอะไรเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องก็เก็บไปนินทากันหมดอะ
ผมไม่ได้ทำตามใจนะครับแต่ผมทำตามความเป็นจริง มายเนี่ยเขาเป็นคนนอกก็ไม่ควรที่จะอยู่บ้านหลังนี้กับเราและเอาจริงๆนะครับแม่ผมว่าผมเนี่ยอยากจะแต่งงานใหม่ ผมจะแต่งงานเข้าไปอยู่บ้านใหม่เลยแหละครับ ไปเถอะ
ไปค่ะ
นี่เดี๋ยวนะ แต่งเข้าบ้านมาอย่างนั้นเหรอป๊อปแกคิดทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเป็นคนนอกในครอบครัวของมายไงครับ
ป๊อปป๊อปไอ้ป๊อป อะไรเนี่ยแชมพูก็หมด ครีมนวดก็หมดเลยเนี่ย โถยอะไรก็หมดทุกอย่างเลย เอ้าเกลือก็หมดอีก อะไรเนี่ย โอ้ยพริกก็ไม่มี เฮ้ย ข้าวสารก็หมดอีกโอ้ยกำ ทำไงดีเนี่ย ป๊อปไม้ ป๊อปลูก ฮัลโหลป๊อป ป๊อปแม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดไปแล้วอ่ะ ใช่แม่ผิดเอง ป๊อปกลับบ้านเรานะลูกนะกลับมาอยู่บ้านเรานะ บอกไม้ด้วยลูก บอกไม้บอกว่าแม่คิดถึงไม้แม่รักไม้แล้วก็ให้ไม้กลับมาเป็นลูกสาวแม่เหมือนเดิมนะลูกนะกลับบ้านเรานะลูก
พี่ป๊อป หมายว่าเราเห็นใจแม่เหอะ